เพราะว่าเรายังมีอีกหนึ่งกรณีที่เป็นกรณีที่เกี่ยวข้องกับไทยชัดเจนเหมือนกัน แต่ว่าขยับเข้ามาเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับประเทศเราแล้วก็เพื่อนบ้านสักนิดหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าหลายคนรู้จักชเวโกโก ไม่ต้องปูพื้นมากแล้วใช่ไหมครับชเวโกโกเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ตรงข้ามอำเภอแม่สอดจังหวัดตากอยู่ในแถวแถวเมียวดี แล้วเป็นพื้นที่ที่ถูกระบุว่าตอนนี้เป็นฐานที่มั่นใหญ่ของขบวนการ call center หลอกลวงออนไลน์พนันออนไลน์ที่หลอกคนจากทั่วโลกให้ไปอยู่ที่นั่นทำงานที่นั่นเป็นเหยื่อบ้างตั้งใจให้หลอกเพื่อไปหาเงินจากการหลอกลวงคนอื่นบ้างแล้วก็เป็นประเด็นถกเถียงตัดไฟตัดเน็ตทำไมไทยยังให้ไฟใช้ทำไมไทยยังให้เน็ตใช้ทำไมไทยถึงไม่เข้มงวดกวดขันคนที่ใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่านเพื่อข้ามไปฝั่งเมียวดีส่วนหนึ่งก็ข้ามไปชเวโกโกเพื่อดำเนินการก่อเหตุหลอกลวงออนไลน์พนันออนไลน์จนเป็นข่าวใหญ่ระดับโลกอยู่ในตอนนี้ ที่วันนี้ผมเอาเรื่องของชเวโกโกมาเล่าให้ฟังเพราะว่ามีความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับผู้ที่สร้างชเวโกโกขึ้นมาครับปรากฏว่าคนที่สร้างชเวโกโกขึ้นมาตอนนี้ ถูกจับกุมแล้วก็อยู่ในเรือนจำที่ประเทศไทยนะครับแต่ว่ามีความเคลื่อนไหวล่าสุดออกมาว่าทนายความของผู้ที่สร้างชเวโกโกคนนี้ ได้ส่งจดหมายไปถึงตำรวจสากล แล้วก็บอกว่าฟ้องว่า ทางการไทยคุกคามลูกความของเขาก็คือผู้ที่สร้างชเวโกโกขณะที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยเขาถูกคุกคามหลากหลายรูปแบบ มีการกระทำหลายหลายอย่างที่ทีมทนายความบอกว่าไร้มนุษยธรรมขัดต่อหลักการ และเสนอว่าตำรวจสากลควรพิจารณาไม่ส่งตัวผู้สร้างชเวโกโกที่ถูกดำเนินคดีในประเทศไทยและเตรียมจะถูกส่งตัวไปยังประเทศจีนทีมทนายความบอกว่าอย่าส่งตัวกลับไปยังประเทศจีนเลยนี่ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวล่าสุด ที่มีการเปิดเผยออกมาและเรื่องนี้ใหญ่ระดับโลกนะครับเพราะว่ามีรายงานโดยสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานความเคลื่อนไหวของนายเสอจื้อเจียงซึ่งเป็นประธานกลุ่มย้าไถ่ซึ่งเป็นบริษัทเป็นคนที่เข้าไปพัฒนาพื้นที่ชเวโกโก ตรงข้ามอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเนี่ยนะครับและกำลังถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำที่ประเทศไทย รายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์อ้างจดหมายจากทีมทนายความของนายเสอเนี่ยที่ส่งไปยังตำรวจสากลเพื่อฟ้องว่าลูกความของเขาถูกคุกคามอย่างหนักขณะถูกคุมขังที่ประเทศไทยโดยระบุว่าเป็นการปฏิบัติอย่างไร้มนุษยธรรม จดหมายที่รอยเตอร์เห็นว่าเป็นจดหมายที่ทนายความส่งไปให้ตำรวจสากลเนี่ยทีมทนายความเขียนแล้วก็ลงวันที่ 9 มกราคมที่ผ่านมานี่เองนะครับทีมทนายความของนายเสอจื้อเจียงเนี่ยอ้างว่านายเสอถูกจับขังเดี่ยวถูกใส่ตวนและถูกปฏิเสธการรักษาพยาบาลจากอาการเจ็บนอกจากนี้ยังถูกปฏิเสธไม่ให้พบครอบครัวแต่กลายเป็นว่าทางการไทยเปิดช่องให้ผู้แทนจากทางการจีนเข้าเยี่ยมซึ่งเป็นเรื่องที่ลูกความไม่ต้องการพบครับ จดหมายจากทนายความฉบับนี้ระบุเลยครับบอกว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยการขังเดี่ยวการใส่ตวนการไม่ให้เข้าถึงการรักษาการไม่ให้พบญาติแต่ว่ากลับเอาเจ้าหน้าที่จีนไปเข้าเยี่ยมได้เนี่ยทนายความบอกว่านี่เป็นการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมละเมิดหลักการและทำให้เกิดความกังวลต่อชีวิตของลูกความทีเดียวที่ปรึกษากฎหมาย FTMS Evocat ซึ่งดูแลคดีความให้กับเสอจื้อเจียงประธานกลุ่มหย่าไทยแล้วก็เป็นผู้สร้างชเวโกโกคนนี้ยังอ้างด้วยนะครับว่าทางการไทยปฏิบัติต่อนายเสอเลวร้ายลงอย่างชัดเจนหลังจากที่นายเสอเปิดเผยกับสื่ออัลจาซีราเมื่อปีที่แล้วโดยอ้างว่าเขาเนี่ยเคยได้รับการติดต่อให้เป็นสายลับให้กับรัฐบาลจีนเพื่อแลกกับการรอดคดีที่เขาติดค้างอยู่ในประเทศจีน ในตอนนั้นเนี่ยเขาเปิดเผยกับอัลจาซีราบอกว่าทางการจีนเนี่ยติดต่อเขามาตั้งแต่ตอนที่เขาอยู่ที่ฟิลิปปินส์เองแล้วและเขาเองก็ยังเคยทำงานกับอลิสกัวซึ่งเป็นอดีตนายกเทศมนตรีซึ่งในเวลาต่อมาก็ถูกระบุว่าเป็นสายลับจีนเช่นกันนายเสอเปิดเผยกับสื่อนะครับว่าเขาได้รับการประสานกับทางการจีนเพื่อสร้างชเวโกโกให้เป็นเมือง ในลักษณะให้เป็นเหมือนอาณานิคมของจีนเลย แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยพอจีนติดต่อมาแล้วบอกโอเคคุณอยู่ชเวโกโกคุณพัฒนาชเวโกโกแต่คุณพัฒนาให้มันคล้ายๆเมืองอาณานิคมของจีนไปเลยได้ไหม นายเสออ้างว่าเขาปฏิเสธคำขอของทางการจีนนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเขาอยากพัฒนาพื้นที่นี้ในเชิงของธุรกิจเป็นหลัก เขาออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ในการให้สัมภาษณ์กับอัลเจซีราเมื่อเดือนซึ่งเผยแพร่เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วนี้เองนะครับเมื่อไม่กี่เดือนก่อนนี้เอง แล้วหลักใหญ่ใจความก็คือการที่เขาออกมาอ้างว่าเขาเคยได้รับการติดต่อจากทางการจีนและ ว่าให้เป็นสายลับให้กับรัฐบาลจีนแต่พอปรากฏว่าหลังสารคดีเรื่องนี้การเปิดเผยเรื่องนี้เผยแพร่ออกไปทีมทนายความของในเสอเนี่ยก็อ้างว่าดูเหมือนทางการไทยเนี่ยก็ดูจะคุมตัวในเสอเข้มงวดมากขึ้นย้ายในเสอไปยังที่คุมขังในเรือนจำความมั่นคงสูงที่สร้างไว้สำหรับลงโทษผู้ต้องหาคดีร้ายแรงแถมยังถูกทารุณจนต้องใช้รถเข็นไม่สามารถยืนหรือว่าเดินเองได้นอกจากนี้เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมายังมีเจ้าหน้าที่สถานทูตจีนเข้าเยี่ยมเขาถึง2ครั้งโดยที่ตัวของในเสอไม่ยินยอมโดยมีอยู่ครั้งหนึ่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายจีนได้พูดถึงญาติและเพื่อนของในเสอจนทำให้เขารู้สึกว่านี่เป็นคำพูดในเชิงคุกคาม นี่ ทีมทนายความของในเสอคนนี้ย้ำนะครับว่าเป็นข้อมูลของฝั่งทีมทนายความของประธานกลุ่มหย่าไทยเนี่ยก็ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับรอยเตอร์บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในมุมมองของเขาเนี่ยเป็นการกระทำที่ลุแก่อำนาจชัดเจนพร้อมชี้ว่านี่เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนโดยจีนที่กำลังกัดกร่อนความร่วมมือในกระบวนการยุติธรรมระดับสากลซึ่งควรนำไปสู่การพิจารณาไม่ส่งตัวผู้ก่อตั้งชเวโกโกคนนี้กลับไปยังประเทศจีนในฐานะผู้ร้ายข้ามแดน สำนักข่าวรอยเตอร์ไม่สามารถยืนยันได้นะครับว่าเนื้อความที่ปรากฏในเอกสารจดหมายหรือท่าทีที่ทีมทนายความออกมาเปิดเผยเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือไม่ขณะที่กระทรวงการต่างประเทศจีนตอบคำถามของรอยเตอร์ผ่านแถลงการระบุว่าในเสอจื้อเจียงคนนี้เป็นพลเมืองจีนและมีหลักฐานชัดเจนถึงการก่ออาชญากรรมหลอกลวงและการพนันออนไลน์ สำหรับในเสอคนนี้ถูกทางการไทยจับกุมเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2022 นะครับหรือเมื่อเกือบ 3 ปีก่อนก่อนหน้านี้เขาเป็นที่รู้จักในฐานะนักธุรกิจดำรงตำแหน่งประธานกลุ่มหย่าไทยและยังเคยดำรงตำแหน่งรองประธานสันนิบาตนักธุรกิจจีนพ้นทะเลด้วยนะครับ รายงานจากสื่อหลายสำนักให้ข้อมูลว่าเขาหนีการจับกุมโดยเจ้าหน้าที่จีนมาตั้งแต่ปี 2012 นู่นแล้วล่ะครับแล้วก็เข้าไปทำธุรกิจบ่อนการพนันในหลายประเทศแถบอาเซียนตั้งแต่กัมพูชาพม่าและฟิลิปปินส์โดยในเสอเนี่ยยังถือหนังสือเดินทางกัมพูชาโดยมีการระบุว่าเขาซื้อหนังสือเดินทางกัมพูชาอย่างถูกต้องตามกฎหมายในราคา 200,000 ดอลลาร์สหรัฐขณะที่ในพม่าครับก็อย่างที่เราบอกไปนะครับว่าเขาเข้ามามีส่วนสำคัญในการพัฒนาพื้นที่ชเวก๊กโกโดยร่วมมือกับมองชิตูผู้นำกองกำลังกะเหรี่ยง BGF ซึ่งคุมพื้นที่ดังกล่าวติดกับชายแดนไทยรายงานระบุเลยนะครับว่ากลุ่มยาไทยของในเสือเนี่ยเข้ามาแล้วหวังจะพัฒนาพื้นที่ชเวก๊กโกเนี่ยแรกสุดเนี่ยความฝันความหวังของเขาก็อยากจะพัฒนาพื้นที่ชเวก๊กโก ให้เป็นเหมือนซิลิคอนวัลเลย์ของอาเซียนระดับนั้นเลยนะครับแล้วก็ใช้วิธีเช่าพื้นที่กับรัฐบาลพม่าและกองกำลัง BGF เป็นเวลา 70 ปีตั้งงบประมาณการลงทุนไว้สูงถึง 15,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐก็อย่างที่บอกครับเงินจำนวนนี้ก็ไปสร้างเมืองสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆตอนแรกก็อย่างที่เห็นว่าพยายามสร้างเป็นพื้นที่สร้างเป็นแหล่งที่เป็นเรียกกันว่าเป็น ซิลิคอนวัลเลย์นี่ก็คงจะมีการดำเนินธุรกิจหลายต่อหลายอย่างมีสวนน้ำมีห้างสรรพสินค้ามีคาสิโน มีหลายต่อหลายอย่างที่อยู่พื้นที่ในบริเวณตรงนั้น แต่ในเวลาต่อมาเนี่ยมันเกิดหลายเหตุการณ์เกิดโควิด -19 เกิดการพัฒนาต่างๆที่ดูเหมือนจะไม่ได้คืบหน้า พื้นที่ชเวโกโกก็เลยกลายเป็นพื้นที่ ที่ถูกแปลง มาใช้เป็นฐานที่มั่นของขบวนการหลอกลวงออนไลน์การพนันออนไลน์ ที่เราเจออยู่ในปัจจุบัน สื่อในจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยเคยเปรียบเปรยถึงขั้นว่าในเสอจื้อเจียงเนี่ยไม่ต่างจากราชาแห่งการลวงออนไลน์ของเอเชียแปซิฟิกเลยนะครับสื่อในจีนเนี่ยระบุว่าเขาคือผู้อยู่เบื้องหลังธุรกิจหลอกลวงและพนันออนไลน์กว่า100บริษัทเชื่อมโยงกับการก่ออาชญากรรมหลากหลายรูปแบบตั้งแต่การค้ามนุษย์ลักพาตัวฉ้อโกงขู่กรรโชกและอื่นๆอย่างไรก็ตามในชเวโกโกยังปรากฏความเคลื่อนไหว ที่มีการจัดงานเพื่อยกย่องในเสอจื้อเจียงอยู่นะครับก็อีกมุมหนึ่งเนี่ยคนในนั้นเขาก็คงมองแหละครับว่าพื้นที่ตรงเนี้ย มันก็ถูกพัฒนาโดยในเสอจริงๆถ้าไม่มีในเสอเนี่ยเข้ามาพื้นที่ตรงนี้ก็คงไม่สามารถพัฒนาจนมีความใหญ่โตอะไรแบบนี้ได้เพราะว่าในอีกมุมหนึ่งเขาก็บอกว่าในเสอคนนี้เข้ามาพัฒนาอย่างเมื่อวันที่8สิงหาคมปีที่แล้วที่ฝั่งชเวโกโกเนี่ยก็ยังมีจัดพิธีใหญ่มีการนิมนต์พระสงฆ์และมีการจัดตั้งกำแพงแดงยาว50เมตรเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้คนที่นั่นไปเขียนอวยพรให้ในเสอกลับมาพัฒนาเมืองในเร็ววันอยู่เลยครับ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้น เอาจริงๆก็คือเกิดขึ้นในประเทศไทยด้วยนะครับถ้าพูดถึงสิ่งที่ทีมทนายความเขียนจดหมายกล่าวอ้างไปว่าในเสอคนนี้ถูกจับกุมที่ไทยแล้วก็ถูกคุกคามหลายต่อหลายรูปแบบขณะถูกจับกุมอยู่ในประเทศไทยแต่ในอีกมุมหนึ่งนี่คือภาพจิ๊กซอว์1ชิ้นจากจิ๊กซอว์ชิ้นใหญ่ทั้งหมดที่เรากำลังพูดถึงการกวาดล้างขบวนการหลอกลวงออนไลน์ ที่ใช้ชายแดนติดกับประเทศไทยเป็นฐานหลัก และใช้ไฟใช้อินเทอร์เน็ต จากประเทศไทยเข้าไปใช้ประเทศไทยเป็นประตูนรก ผ่านแดนให้ทั้งเหยื่อที่ถูกหลอกให้คนที่ตั้งใจจะไปหลอกเขา เข้ามายังประเทศไทยแล้วก็เดินทางต่อเข้าไป ยังพื้นที่ที่เป็นพื้นที่อาชญากรรมสีเทา เรื่องพวกนี้ผมไม่ได้พูดเองนะครับสื่อทางการพม่าเป็นคนพูด ว่าเราเนี่ยเป็นจุดสำคัญ ไทยเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ขบวนการ call center ขบวนการอาชญากรรมออนไลน์ที่มีฐานอยู่ตามแนวชายแดนเหล่านี้มันเฟื่องฟูจากการส่งไฟกระจายเน็ตแล้วก็เป็นจุดผ่านแดน นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวอีกมุม ที่เราชวนคุยกันนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าทุกคนกำลังจับตาอยู่ ว่าเราจะแก้ปัญหานี้อย่างไรปัญหาที่ อาจจะดูแล้ว มีความน่ากังวลหลายภาคส่วนส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทยมีการพูดถึงเลยนะครับว่าภาพลักษณ์ที่เสียหายในประเทศไทยตอนนี้ มันเสียหายหนักหนาสาหัสจริงๆมันเสียหายถึงขั้นที่ว่า ประเทศไทยอาจจะสูญเสียรายได้จำนวนไม่น้อย จากการที่คนจีน ไม่เข้ามาเที่ยวประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงหยุดยาวเทศกาลตรุษจีนที่กำลังเกิดขึ้นอยู่มีรายงานถึงขั้นว่าท่องเที่ยวไทยเนี่ยอาจแย่กว่าที่คิดนะครับมีการคาดการณ์ว่านักท่องเที่ยวจีนในช่วงตรุษจีนปีนี้จะน้อยกว่าปี 2024 ถึง 17.5% หลังเกิดกระแสลบตั้งแต่เรื่องดาราจีนซิงซิงถูกหลอกมาที่ประเทศไทยแล้วก็ถูกหลอกไปถึงเครือข่าย call center โดยนี้เป็นการประเมินจากศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะครับที่คาดการณ์ว่าในปี 2025 จำนวนนักท่องเที่ยวจีนที่จะเข้ามาในช่วงตรุษจีนอาจจะน้อยลงมากถึง 1.5% โดยปีที่แล้วช่วง 7 วันของเทศกาลตรุษจีนของปีที่แล้วเนี่ยนะครับมีจำนวนนักท่องเที่ยวจีนราว 212,000 คน แต่ว่าการคาดการณ์ตรุษจีนปีนี้ จำนวนนักท่องเที่ยวช่วง 8 วันคือยาวกว่าปีที่แล้วอีกนะครับก็คือช่วงตั้งแต่ 28 มกราคมก็คือพรุ่งนี้ 28 มกราคมถึง 4 กุมภาพันธ์มีการคาดการณ์ว่าน่าจะมีนักท่องเที่ยวจีนมาไทย 175,000 คนครับถือว่าน้อยกว่า จำนวนที่มีนักท่องเที่ยวจีนมาเที่ยวปีที่แล้ว 3-4 หมื่นคนเลยนะครับสาเหตุสำคัญที่ทำให้นักท่องเที่ยวจีนพิจารณาใหม่ในการมาเที่ยวไทยช่วงตรุษจีนนี้ก็คือเรื่องความปลอดภัยในเมืองไทยครับจากกรณีนักแสดงคนจีนหวังซิงหรือว่าซิงซิงดาราจีนถูกหลอกเข้ามาแคสงานในไทยแล้วก็ถูกจับตัวไปบังคับให้ทำงานกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ฝั่งพม่าที่ตอนนี้ช่วยเหลือได้แล้วแม้จะช่วยเหลือได้แล้วแต่ว่ากระแสลบเรื่องการท่องเที่ยวในไทยเกิดขึ้นต่อเนื่องตั้งแต่มีโควิด -19 แล้วครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีกรณีที่คนจีนเวลามาเที่ยวไทยก็จะพิจารณา เรื่องของความปลอดภัยมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับอย่างย้อนกลับไปเนี่ยมันก็มีเรื่องของเหตุเรือนักท่องเที่ยวล่มที่ภูเก็ตหรือเหตุ ยิงในห้างสรรพสินค้า จนทำให้ในตอนนั้นเนี่ยมีจำนวนนักท่องเที่ยวจีนลดลงไปเลย 13% ลากยาวมามากกว่า 1 เดือนทีเนี้ยพอเกิดกรณีซิงซิง พอเกิดภาพลักษณ์เรื่องขบวนการ call center อีกเนี่ยก็ยิ่งกังวลเข้าไปใหญ่ตัวเลขตรุษจีนเนี้ยคาดการลดลงแน่ๆทีนี้รัฐบาลก็ตั้งเป้านะครับว่าในปี 2568 ก็คือปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวจีนมาไทย ต่ำกว่า 8 ล้านคนครับซึ่งก็ต้องดูกันนะครับว่าเทศกาลตรุษจีน ซึ่งเป็นวันแห่งการจ่ายจะกระตุ้นการท่องเที่ยวได้มากแค่ไหนครับ มีการคาดการณ์จากศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะครับว่าแม้ผลกระทบเนี่ยจะเป็นช่วงระยะสั้น แต่ตลาดนักท่องเที่ยวจีนเที่ยวไทยเนี่ยก็ยังถือว่ามีความไม่แน่นอนสูงนะครับ และอย่าลืมนะครับว่าการท่องเที่ยวเป็นเครื่องจักรเศรษฐกิจที่สร้างรายได้มหาศาลแทบจะเป็นรายได้หลักให้กับประเทศไทยนักท่องเที่ยวจีนก็เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวใหญ่ ที่สร้างรายได้ให้กับประเทศไทยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเรื่องนี้กำลังลามทุ่งแล้วล่ะครับ กลายเป็นเรื่องรายได้เข้าประเทศที่อาจจะมีปัญหาหรือไม่อย่างไรก็ต้องจับตากันต่อไปนะครับ คุณชัยเฉลิมบอกว่ามายิ่งน้อยยิ่งกระตุ้นท่องเที่ยวจากประเทศอื่นครับ เห็นด้วยไหม คุณอวิสราสาบอกว่าจีนมาก็ไปร้านจีนด้วยกัน ก็เหมือนเมื่อก่อนเนาะ ที่เราพูดถึงทัวร์ศูนย์เหรียญใช่ไหม อ่ะ ชวนคุยกันนะครับ ประเด็นในวันนี้ผมคิดว่าเข้มข้นนะ แม้เราจะหยิบมา2ประเด็น แต่ว่าเข้มข้นทั้งในเชิงเป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับไทยทั้งนั้นเลยนะครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.